สวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่านครับ กระผม นายธนกฤต รุ่งพรสิริมา ครูโรงเรียนบ้านบึงเมืองนุนวิทยาคาร การจัดการเรียนการสอนตัวอย่างในรายวิชาประวัติศาสตร์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนบ้านบึงเมืองนุนวิทยาคาร ได้ทำการจัดการเรียนการสอนเรื่อง สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช การจัดการเรียนรู้ ครูผู้สอนได้สอบถามความเข้าใจของนักเรียนเกี่ยวกับคำกล่าวที่ว่า กรุงศรีอยุธยาไม่สิ้นคนดี เพื่อเป็นการเปิดประเด็นในการเรียนการสอน เรื่องสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช จากนั้นครูผู้สอนเล่าพระราชประวัติของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และวีรกรรมสำคัญของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และให้นักเรียนได้ทำการสรุปลำดับเหตุการณ์ต่างๆ เป็นไทม์ไลน์ จากนั้นให้นักเรียนเลือกเหตุการณ์สำคัญที่นักเรียนสนใจ มาเพื่อเป็นหัวข้อในการแสดงบทบาทสมมุติ หรือ role play เพื่อจัดการแสดงและถ่ายคลิปวิดีโอต่อไป เหตุการณ์ตัวอย่างที่นักเรียนได้เลือกมา คือเหตุการณ์การบุกตีค่ายโพธิ์สามต้น ซึ่งเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์หลังจากที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้ทำการรวบรวมกำลังพลและต่อเรือจากอู่ต่อเรือที่จันทบูรแล้ว ได้บุกล่องแม่น้ำเจ้าพระยาขึ้นมาตีค่ายโพธิ์สามต้นของนายกองสุกี้จนแตกพ่ายไปในที่สุด
ย้ายพลขึ้นฝั่ง ขึ้นขึ้นขึ้นฝั่ง ในวันรุ่งเช้าพรุ่งนี้ ประมาณหกโมงเราจะออกยึดทัพไปโจมตีพม่ากองทัพพระเจ้าตากลุย
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมือนี้เราจะเคี้ยวความและทุกมองข้ามตีแหกฝ่าวงล้อมลุยเพื่อมาข้าศึกนึกถึงความเป็นไทยดีกว่าไป
ทัพพระเจ้าตากบุก
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมือนี้เราจะเคี้ยวความและทุกมองข้ามตีแหกฝ่าวงล้อมลุยเพื่อมาข้าศึกนึกถึงความเป็นไทยดีกว่าไปเป็นทา แผ่นดินไทยด้านเหนือทัพข้าศึกลุมล้อมมัวแต่กล่อมสตรีเรื่องโลกีเป็นหลักนักรบกลายเป็นศพพบกับความลาชัยเจ้าตาก
เจ้าสู้ข้าไม่ได้หรอก กลับประเทศของแกไป ก็